สวัสดีค่ะ วันนี้ แต่งหน้า พอปอ อารมณ์ดีวันนี้วันเกิดพี่ ก็เลยจะทำผมจะถามว่าไปไหนเปล่าอยู่บ้าน ก็ เล็กๆไม่ใช่หรอกคือ ที่แต่งหน้าทำผมเนี่ยเพราะว่า ได้ในสิ่งที่อยากจะได้มาหนึ่งอย่างซึ่งมันอยู่บนหัวดิฉันแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็ควรจะต้อนรับเขาด้วย สแปมหน้านี้จริงๆ เฉียวเฉียวปากนั้นหนาวแล้วผมทั้งหัวเลยนะจ๊ะ เก๋ปะเหมือนหน้าม้าแต่ไม่ใช่ ทรงนี้ทำหนึ่งนาที เก็บผมมาตรงนี้ใช่ปะเก็บผมมาตรงนี้ ตบขึ้นกวาดตรงนี้ลง จะลงเท่าไหร่ก็ลงไปเถอะแล้วแต่ ทัดดอกนิดหน่อยแล้วก็ เบาๆ จิกาโลปะล่ะ นี่สิ่งที่ได้คืออะไรรู้ปะ น่ารักปะล่ะ สองร้อยกว่าบาท ขายโทรศัพท์เพื่อซื้อไอ้นี่ คือไม่ได้ขายโทรศัพท์คือจะเอาโทรศัพท์เขาไปขายเพราะว่าอีอีซ่าเจ็ดอะไรนั่นอะเพราะว่าก็ไม่รู้จะใช้เป็นเพื่ออะไร ก็เลย ได้มาแล้วหายากที่สุดในจักรวาล ต้องกราบกรานให้เขาทำเลยล่ะ เนาะ โอเคมาบอกแค่นี้แหละก็ เกลียดหน้าตัวเอง ต้องทำปากเสือๆปะ แล้วหน้ากูจะเปลี่ยนสีไปไหนเนี่ย โอเคเนาะไปละบาย